สวัสดีครับมาดูพระเครื่องวันนี้นะครับ <coughs> สมเด็จ หลวง สมเด็จแซยิดเนื้อผงนะครับรุ่นไตรมาส หลวงพ่อยิดวัดหนองจอกนะครับเป็นเนื้อผงใบลานนะ เป็นสมเด็จที่ เป็นพระหลักนะเนื้อผง สายเนื้อผงเนี่ยของหลวงพ่อยิดเนี่ยต้องสมเด็จแซยิดเลยนะเป็น พระประสบการณ์นะครับของหลวงพ่อ โหนอนกล้องจริงๆเลยโหดึงไม่ออกเลย ออกแล้ว เนื้อผงใบลานหลวงพ่อยิดวัดหนองจอกนะครับปีอะไรนะ ปีลึกนะครับปี37นะฮะปี37สมเด็จแซยิด หลวงพ่อยิดวัดหนองจอกในยานประจำตัวของหลวงพ่อนะครับ สมเด็จแซยิดนะครับเอา500นะฮะ500 บาท สมเด็จแซยิดหลวงพ่อยิดวัดหนองจอก หลวงปู่ทวดนะครับพิมพ์ กักไม้ขีดนะหลังเจดีย์อาจารย์นองนะครับ หลวงกล่องเรียกว่ากล่องไม้ขีดหลวงปู่ทวดอาจารย์นองวัดสายขาวนะครับหลังสถูป เนื้อพระเนี่ย ผิวเนี่ยขึ้นคราบกุเองหมดแล้วนะครับมวลสารเนี่ยมวลสารขึ้นเองเป็น ธรรมชาตินะครับ ขึ้นลานะขึ้นลาขึ้นฝ้า อาจารย์นองนะ หลวงปู่ทวดหลังสถูปอาจารย์นอง ไม่เจอนะครับเจอยากมากนะครับไม่ค่อยมีของนะ อาจารย์นองก็ ศิษย์สายหลวงปู่ทิมนะครับ ใช้แทนของหลวงปู่ทิมได้เลยพระเครื่องอาจารย์นอง พิมพ์คมชัดสวยมากนะครับเอาองค์ละ800นะครับ800 บาท กักไม้ขีดหลวงปู่ทวดอาจารย์นองนะ ลูกอบเนื้อผงเดี๋ยวจะให้ดู <coughs> หนุมานเนื้อผงวัดซับลำไยนะครับหลวงปู่หมุนนะปลุกเสก หนุมานเนื้อผงวัดซับลำไยหลวงปู่หมุนปลุกเสกนี่2 เดือยนะครับ มาตรฐานต้องมี2 เดือยนะ2 เดือยคือมีรู2 รูที่ก้นนะครับ เอา1,300นะฮะเนื้อผง หนุมาน วัดซับลำไย1,300 บาทหลวงปู่หมุนปลุกเสก หายากกว่าปิดตาเยอะนะครับหนุมานหลวงปู่หมุน ปิดตานะปิดตา เล็กจิ๋วพริกขี้หนูนะครับปิดตาหลวงพ่อเชย วัดโพทองล่างนะครับ หลวงปู่สุขวัดปากคลองปลุกเสกนะครับ ปิดตาหลวงพ่อเชยเนี่ยวัดโพทองล่างนะเป็นอาจารย์ ของหลวงปู่สุขนะครับเนื้อผงคุกลักขนาดจิ๋วนะครับที่สุดของความเมตตานะฮะ ลูกค้า รักนะฮะหนุนนำธุรกิจนะฮะที่ผมแคปมาเลยจากข้อมูลในเว็บนะฮะ พระอุปชาเชยครับเป็นพระเถระยุคเก่าที่มีตบะบารมีสูงนะครับ ทรงคุณวิเศษมีญาณอภิญญานะฮะ หลวงพ่อเชยนะครับเป็นพระอุปชาให้หลวงปู่สุขนะครับวัดประคองมะขามเฒ่านะครับ ให้ฉายาแก่หลวงปู่สุขว่าเกสโลภิกขุนะครับ เมื่อหลวงปู่สุขบวชเป็นพระแล้วก็ได้ศึกษาวิชาความรู้ ด้านพระวิปัสสนากรรมฐาน นะ กับหลวงปู่เชยนะ จึงกล่าวได้ว่าหลวงปู่เชยเป็นทั้งพระอุปัชฌาย์และพระอาจารย์รูปแรกๆของหลวงปู่สุขวัดประคองมะขามเฒ่านะครับ ปิดตาเนื้อผงคุกลักหลวงพ่อเชยวัดโพทองล่างนะจะให้ดู เนื้อนะครับ พ่อเชยวัดโพทองล่างออกบัตรได้นะครับพระมาตรฐาน นะสากลนะครับออกบัตรได้ ปิดตาพิมพ์จิ๋ว ราคาเบามากนะครับ ราคาเบา เอา900แล้วกันองค์ละ900 บาท <coughs> สมเด็จฐานบัวนะครับสมเด็จรัศมีฐานบัว หลวงปู่ดู่ปี 2527 นะครับ สมเด็จรัศมีฐานบัวหลวงปู่ดู่วัดสแก เอา 2,000 บาทนะครับเนื้อผง ฐานบัวหลวงปู่ดู่ 2,000 บาทพิมพ์สวยคมชัด นะ 2,000 บาท ปิดตาชนะคนนะครับ พิธี ใหญ่ปลุกเสก2 ปีนะครับ ปลุกเสก2 ครั้งปี 36 กับปี 37นะครับปี 2536 แล้วก็ปี 2537 นะครับครั้งแรกที่วัดสุทัศน์ปี 36 นะฮะแล้วก็ไปปลุกเสก ต่อที่วัดบึงทองหลางอีก1 ปีนะฮะอีกปีหนึ่งปี 37 นะครับ ไม่ใช่ปลุกเสก2 ปีนะปลุกเสกปีละ1 ครั้งนะครับ ครั้งแรกที่วัดสุทัศน์ครั้งที่2ที่วัดบึงทองหลาง เป็นปิดตาชนะคน ประสบการณ์ดีนะครับเนื้อโลหะนะแทบจะเป็น เนื้อ ผสมเลยก็ว่าได้นะผสมโลหะ น่าใช้นะครับก็น่าใช้ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะกำลังพอดี พิธีใหญ่ทั้งสองพิธีทั้งสองวันทั้งสองที่นะครับ เอา600นะมี2องค์องค์ละ600บาท ของดีของดีนะครับน่าใช้ <coughs> รูปหล่อโบราณหลวงพ่อเทียมวัดกษัตรานะครับปี09หล่อโบราณหลวงพ่อเทียมวัดกษัตราปี09หายากมากนะครับเอา 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาท ยอดขุนพลนะครับ วัดโพนิมิตรปี2527นะครับยอดขุนพลวัดโพนิมิตร ปี2527ยอดขุนพลวัดโพนิมิตรปี2527เอา 1,200 นะครับ 1,200 บาท สมเด็จ หลวงพ่อโตบางกระทิงวัดปราสาทปี06นะครับ หลวงพ่อโตบางกระทิงวัดปราสาทปี06หายากมากนะครับหายาก พิมพ์หลวงพ่อโตเนื้อดำนะ เป็นพระที่หลวงพ่อแทน นะนำเข้าไปเสกในวัดปราสาทปี06นะครับ ก็เล่นเป็นวัดปราสาทนะหายากสุดๆปลุกเสกวัดปราสาทปี06เนื้อเทาดำ หลวงพ่อโต บางกระทิงนะฮะ เจอแต่สมเด็จเจอแต่อะไรนี่หลวงพ่อโตนี่หายากมาก เอา 1,200 นะครับ 1,200 ขุนแผนหน้ายักษ์วัดปราสาทปี06นะครับ เอา700นะพระคัดสวยหน้าตาติด ขุนแผนหน้ายักษ์ ใครจะหาขุนแผนใช้เนี่ยแนะนำเลยนะครับถูกๆ700 บาท เหรียญหน้าเกี้ยววัดตรีจินดามณีนะครับ เหรียญหน้าเกี้ยวเหรียญหน้าเกี้ยว เหรียญที่ มหาเสน่ห์ฮะพูดง่ายๆนะครับเหรียญที่เมตตามหานิยมมหาเสน่ห์ ปี 2500 วัดตรีจินดาวัฒนานะครับ วัดตรีจินดา เหรียญมหาเสน่ห์ ประสบการณ์นี่ เยอะมากนะครับใครใช้ต้อง แนะนำนะใช้แบบเมตตาค้าขายมหาเสน่ห์ต้องเหรียญหน้าเกี้ยวนะครับวัดตรีจินดานะ หายากพื้นที่ยังไม่เจอเลยนะฮะเอา 1,300 บาทนะครับ เหรียญขวัญถุง50 สตางค์นะครับตอกโค้ดหนูหลวงพ่อเกษมมี4เหรียญนะครับ ตอกโค้ดหนูปีเกิดหลวงพ่อนะฮะ ขวัญถุงหลวงพ่อเกษมโค้ดหนู4เหรียญ 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาท 50 สตางค์4เหรียญ 1,000 บาทให้4เหรียญเลย ใครสนใจ รายการไหนก็ทักไลน์มาเหมือนเดิมนะครับ ID ไลน์ ACALLVETE นะครับ Facebook ธนวัฒน์ทรัพย์พ่วงนะครับเบอร์โทร 0967276947 นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ